ขอบคุณมากนะคะที่มาหาอ้อน อ่า อ้อนขอเรียกว่าพี่วิมได้ไหมคะ
ได้สิครับ ตามสบายเลย
พี่วิมใจดีจังเลยค่ะ เออ แล้วมาแบบนี้แฟนพี่วิมไม่ว่าเหรอคะ
นี่อยากรู้ใช่ป่ะว่าพี่มีแฟนหรือเปล่า พี่อะไม่มีแฟนหรอก แต่พี่มีคนที่ชอบ
อืม ผู้หญิงคนนั้นโชคดีจังเลยค่ะ
เขาอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงก็ได้นะ
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง